โซก็เอาเจ้าตัวนี้นะ มาร้อยให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เอาเชือกที่ไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแทนกุก Channel วันนี้นะคะ โซจะมาทำอะไรเอ่ย เออ <laughs> วันนี้โซจะมาทำคลิปตกแต่งห้องนะคะ ด้วยงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน วอน เมื่อวานนะคะ โซไปที่ไดโซมาแล้วก็ ไปซื้อของตกแต่งห้องก่อนวันคริสต์มาสนะคะ แต่ว่าได้ของมานิดเดียวเองอะ คือของหมดนะคะ ไปไดโซหลายที่มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโซได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆของที่โซซื้อมานะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน วอน ก็จะมีลูกโป่งนะคะ แล้วก็จะมีไอ้เจ้าตัวห้อยหน้าต่าง มีเจ้าตัวร้อย เอออันนี้คือ เอามาร้อยแล้วก็ ห้อยที่หน้าต่างนะคะ นี่นี่ อันนี้ก็ ตกแต่ง ของตกแต่ง อันนี้ก็มีพลุ อันนี้อยากเล่นนะเลยซื้อมาส่วนตัว <laughs> แล้วก็มีไอ้เจ้าตัวสูบลูกโป่งนะ เป่าไม่ได้หรอก ปวด ปวดแก้มแน่ๆ งานนี้ต้องปวดแก้มแน่ๆ แล้วก็ปีนี้นะ <laughs> ปีนี้เอาต้น Christmas ต้นเล็กๆไปก่อนนะคะ นี่ น่ารักดี มีไฟด้วย โอ้ โอเคค่ะ นี่คือของราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน วอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวโซจะมา อ่ะ ต่อลูกโป่งก่อน แล้วก็ มาร้อยเจ้าตัวนี้ แล้วก็พอร้อยเจ้าตัวนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเอาลูกโป่งแขวนไปด้วย แล้วก็ จะมาทำเจ้าตัวนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทำก่อนแป๊บนึง นี่นะคะ โซก็เอาเจ้าตัวนี้นะ มาร้อยให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เอาเชือกที่ไปวัดกับ หน้าต่างแล้วก็ประตูมานะคะ มาร้อย เป็นตรงกลางอย่างนี้นะ แล้วก็ เราจะเอาเจ้าตัวนี้ ร้อยเข้าไป แล้วก็ ลูกโป่งนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้โซก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็รอตกแต่งนะคะ แล้วก็จะเป่าลูกโป่งด้วยนะคะ อ่าสำหรับ งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน วอนนะคะ ก็ราวๆประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อาจจะไม่สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยว เดี๋ยวโซให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะ ที่ซื้อมา สามพัน วอน แล้วก็เอามาห้อยแบบนี้ แล้วก็ทำตรงนี้นะคะ แบบนี้ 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 แล้วก็เป็นตัวภาษาอังกฤษนะคะ นี่ ดูในกล้องอาจจะสีไม่สวยนะคะ นี่ประมาณนี้ น่ารักน่ารักนะคะ เด็กๆชอบ และโซก็จะทำที่ห้อยนะคะ แขวนไว้แบบนี้เลย ตามประตูแล้วก็ตามหน้าต่างนะคะ ของที่เหลืออยู่ก็จะเหลือแค่ไอ้เจ้านี้นะคะ แล้วก็ลูกโป่งนะคะ ไว้เป่าแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อไฟมาห้อยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเราจบคลิปกันด้วย <laughs> เจ้าต้น Christmas เล็กๆนี่นะคะ ปีนี้ก็เอาต้นเล็กๆไปก่อนเนาะ ปีแรกที่เกาหลีนะคะ สำหรับคนไหนนะคะ ที่มีไอเดียในการตกแต่งห้องในวันคริสต์มาสนะคะ แชร์ไอเดียแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเพื่อนๆ และ Christmas ปีนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็มีเงินมหาศาลเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้โซขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โซด้วยนะคะ บ๊ายบาย